ต้นนี้ดกมากนะฮะ
โอ้โหต้นนี้มีไหม5,000เลย เนาะ ขายเนี่ยเนาะ
ต้นน้อยๆเองน่ะ ทำไมโอ้โห เกือบ100ลูกนะฮะ ดู
เอาหมดเลยเหรอ เอาหมดเลยบอก
เลือกเอาครับเลือกทุกแก
โอ้ เขาคือเบิ่งเป็นอ่ะ
แล้วก็ต้องใช้มีดเคาะบล็อกๆก่อนที่จะทำการตัด
ทำไมเด็ดง่ายยังอ่ะ
แปลว่ามีดต้องคมมากนะปึ๊ดเดียวหลุดเลยนะครับ
มือแบบว่าแวบแวบไปเลย
นะฮะคนรับเองก็แม่นมากนะฮะ
อุ้ยเสียวตรงนี้เสียว
<laughs> ลงจิบ
อยู่เป็นกระจุกเลยข้างบนน่ะ
เออ เยอะมากอ่ะ ไม่ดาในฐานะที่เป็นคนชอบ พูดชอบปลูกพืชปลูกผักปลูกผลไม้รู้สึกยังไงบ้าง
เห็นแล้วนอนไม่หลับค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เพราะ
ว่าต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงถึงจะปลูกได้เหมือนแบบนี้ ต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลย นอนก็ต้องละเมอเห็นแต่ลูกทุเรียน <laughs> อ้าวโอ้โห
<laughs> โอ้ทุกคนดูนะมันสวยมากนะฮะ
ต้องวิ่งเลยนะคะ FC ต้อง
นะขนาดเราไม่ใช่คนที่กินทุเรียนนะฮะกินทุเรียนไม่เป็นเรายังอึ้งนะยังโอ้โหแล้วโอ้โหอีกนะฮะ การรับก็ต้องมีวิธีการมีชั้นเชิงนะมีกลยุทธ์นะครับ โอ้นะฮะ คือถ้ารับไม่ดีใช่ไหมมันร่วง นะเปลือกมันจะเสียหายมันก็เขาเรียกว่าราคามันก็ จะตกนะทุกคนเนาะนะครับ โดยเฉพาะการส่งออกเงี้ยฮะเปลือกต้องสมบูรณ์ต้องสวยเนาะ โอ้โห ประทับใจจริงๆนะดีใจที่ได้มาศรีสะเกษนะครับไม่คิดว่า จังหวัดที่อยู่ติดๆกันนะฮะกับบ้านเรานะฮะสุรินทร์นะครับบ้านพี่เสืออยู่สุรินทร์ใช่ไหมฮะเราไม่เคยรู้มาก่อนเราเคยได้ยินนะฮะแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะมีทุเรียนเยอะขนาดนี้นะฮะ
เขาตีเอา3 โลครับ
โลจักบาทมัน
แต่จะราคาแต่ละปี
ราคาส่งที่นี่
ราคาส่งจะนี่ยังอยู่110 110
110 บาท
ขึ้นรถ
ก็แสดงว่าดี ไอ้นี้พี่เขามารับใช่ไหมครับ
ไม่ จ้างคนมาตัด
อ๋อ
อ๋อจ้างมาตัดอ๋อ
ผมนึกว่าพ่อค้าที่มารับแล้ว มารับเองแล้วก็เก็บเอง
โอ้มารับเองเนี่ยเพิ่นมาตัดแล้วว่านี่
อ๋อ
เมื่อวานตัดไปแล้ว2-3 ตัน
มารับเองตัดเองเท่าไหร่ที่ส่งเท่าไหร่
ผมก็ ให้110 บาท
110เท่ากัน แต่เลือกเอา
ตันหนึ่งก็
พี่เอาเรื่องเยอะต้น
100 กิโล
สวนนี้กี่ไร่นะคะสวน
ตันละแสนตันเท่าไหร่นะพี่ ตันละ110,000
ตันละ 110,000 นะฮะเพราะว่า 1,000 โลคูณ110 บาทนะฮะ
พันกิโลก็110,000อยู่นี่นี่มีจะตันเลยนะ
โคกหนองนาเราเอาสักไร่หนึ่งไป
ต้องมี
ทุกปีมันทุกปีมันต้องเงินได้130ก็ได้ ปีนี้มันลงอย่าง ไอ้พ่อค้าคนกลางของไก่ที่มาสวม มาแนวของเข้าลงไป วันนี้ก็เอาของไต่ขึ้นมามาใส่ลังส่ง ทุเรียนอ่อน เป็นทุเรียนอ่อน บีบลงไป
เอาไปให้ดำหน้าไปสิบ่ได้
ลูกนี้น่ารักจัง
ดักเก็บทุเรียนแบบ ดำหน้ากันเลย
โอ้โหอันนี้ลูกนี้ใหญ่มากนะฮะ โอ้โหอันนี้น่าจะ4 กิโลนะลูกนี้นะครับ
สวนลุงพลได้ตามสบายนะคะ ตอนนี้ก็
มีเมา ตัน
ไม่ได้มาเหมือนกัน
ไหนจองโอ้โหอันนี้น่าจะ5 โล
พูดเก่าเลยแล้ว
อื้อหือ
ที่ไหนแสน
ไปช่วงนี้มันจะถึงแค่กิโล10 บาท ของพรรษามา ประมาณกี่ไร่กับ10 บาท
ลูกชายลูกสาวป่ะครับ
มีแต่ลูกสาวสองสาวครับ
อันนี้ก็ลูกชายแม่พี่หมดสิทธิ์เลยเด้อ
อันนี้ลูกชายสองชายเป็นดองอยู่
ลูกชายผมนี่ครับมีแต่ลูกสาวครับ
อันนี้สองไส้ อันนี้สองสาว
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ้าว
พ่อแล้ว
มีพ่อใหม่แล้วเดี๋ยวลูกพี่โตแล้วที่บ้าน
อ๋ออันนี้คือยังไม่ได้เนาะนะฮะ อันนี้คือเฉพาะที่เก็บออกมาได้นะครับผม
ดูน้ำดูยังไงถือว่าผ่านเนี่ย
เฮีย
ผิวขนาดนี้หากไม่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคนสวนทำ
ขอดูมีดหน่อยทำไมมันคมดีจังโอ้โหอันนี้คือทำเองใช่ไหม
กีวี35
ทำเองหรือว่า
ทำเอง
อ๋อครับ
นี่มีเงินแสนเงินล้าน
มีดเงินล้านอ่ะ
ตัดให้เขาเลยเงินล้าน
เออ โอ้คมมากนะเห็นว่า เนี่ยจะเห็นว่ารอยตัดเนี่ยจะปึ๊ดเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ
เฮ้ย เอาฟังเล่าวะ
เสือนี่
ครับ
เดี๋ยวตันมาด้วยคนตันลงมา
เป็นจ่ายค่าแรงมาครับ จ่ายอยู่ป่ะครับจ่ายตรงป่ะครับ
อ๋อมันตรงแน่
ค่าแรง
ครับ
กิโลละ3 บาท
อ๋อค่าแรง
กิโลละ3 บาท
โอ้1,000 กิโลได้3,000
ค่าตัดอ่ะ
ก็3,000แหละหากตัดออกแล้วคนตัดก็รับผิดชอบครับ
แต่ห้ามพลาดนะห้ามพลาด
อย่าง10 ลูกก็เท่าไหร่ครับหลายพันแล้ว
ที่ข้อนี่คือ
ต้องรับผิดชอบ
ต้องรู้มาครับ พี่ตัดมากี่ปีแล้ว
ผมน่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ
ประสบการณ์
โอ้โหมือตัดทุเรียน
10 กว่าปี
ประสบการณ์10 กว่าปีแล้วนะฮะ
นี่เสือ
จ่าย
อ่อนเขาโดน
ต้องปรับ ไม่คุ้มถ้าเราตัดดูไม่ออก
เสียเงิน
เสียเงินให้เจ้าของสวน
ก็ต้องปี
ต้องหามาคืนเนี่ยเพิ่น 3 โลก็คือ3 โลมาเปลี่ยน
เอ้าพี่ทุเรียนอ่อนเขาไปทำมันไม่ได้บ่พี่ว่าอ่อนแบบว่า
ถ้าตัดอ่อนนี่แบบต้องรับผิดชอบอ่อนต้องหามาแทน
เอาไปทอดเอาไป
ได้แต่ราคามันตกเนาะ
ครับเอาไปทอดไปแกง
เขาซื้อเขาซื้อเหมา
แต่แดงพี่ก็เสี่ยง
โอ้ ต้องดูด้วยนะ เสี่ยงนะนี่
มายังเสี่ยงไม่พอมาเสี่ยงลูกทุเรียน
แล้วทุเรียนอ่อนนะทุเรียนอ่อนรถโอ้ยโดนเค็มเยอะ
โดนเคลม
เคลม
เออ
สุดยอดนะคะนี่
ครับครับ
คนตัดทุเรียน
เดี๋ยวผมขอตัวละครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เห็นลีลาการตัดแล้วก็การรับ
โอ้ประทับใจมากได้ดูนะฮะ
ต้องรู้นะคะว่า
เดี๋ยวนี้กินผัวเมีย
เป็นคู่เป็นคู่กันไป
อืม
ในสวนทุเรียนนี่มีแบบนี้เลยค่ะเนี่ย
เบลี่เบลี่ครับ
เบลี่เลย
ส่งบ้าน
แม่ค้าลอตเตอรี่นี่ไปได้ทุกที่นะฮะ
FC ลุงพลนี่ให้150ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเอาไปขายนี่คือขายได้180เบิดเลยเนี่ย
อ๋อครับผมอ๋อ
จ้าในมือนี้ให้150นี่ในมือนี้
เฉพาะวันนี้
จ้า
เฉพาะ FC ลุงพล
แก
เฉพาะ YouTube
ทุเรียนภูเขาไฟ100%
ครับ
บ่ต้องว่าย่านบ่แม่นของแท้ อันนี้ของแท้แน่นอนค่ะจากสวนเฮาแท้ๆเลย
ของแท้แน่นอน ส่วนอะไร
ลังเพจน่ะมันจะมีเพจปลอมหลายเนาะค่ะ
อ๋อ
ที่ถูกๆนั่นอย่าไปว่างใจว่าสิเป็นทุเรียนบ้านเฮาแท้
อืม
บางคนซื้อไปเอ้ามันคือบ่รสชาติคือเก่าเพิ่นสิว่าก็มี
แล้วเพจของพี่ชื่อเพจอะไรฮะ
เพจบ้านสวนผ้าสันค่ะ
บ้านสวนพาสัน
จ้าบ้านสวนพาสัน
ก็เข้าไปดูใน Facebook ได้เลย
ผ้าสัน
ครับ
ถ้าในเฟซเขาจะง่ายกว่า
ครับ
เพจจะเขา
เฟซส่วนตัวก็สรัญญาพาสันนะหรือเพจก็บ้านสวนพาสัน
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร 0637564923
ย้ำค่ะย้ำค่ะ
0637564923
นี่ด้วย
ครับผม
จ้าบ้านสวนผ้าสัน
บ้านสวน
เพจกับบ้านสวนผ้าสัน
ทุเรียนภูเขา